อ่านใจของเราไปเรื่อยๆอย่างนี้ เหมือนเราดูละครนะตัวละครแสดงอยู่ในใจเราอย่างเงี้ยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ พอเห็นซ้ำๆๆไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งนะ จิตมันรวมลงมานะมันก็เข้าใจอะ จิตนี้ไม่ใช่เรา นะตัวเราไม่มีนะจิตมันไม่ใช่ตัวเรา ตรงนี้ก็จะเข้าใจนะถึงเราปฏิบัติไปนะ เราเห็นทุกข์นะ แต่มันไม่มีผู้เป็นทุกข์หรอกนะ กระทั่งผู้บรรลุมรรคผลก็ไม่มีนะ ไม่มีหรอก เพราะมันไม่มี คนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขาอะไรมีแต่สภาวะธรรม จิตก็เป็นสภาวะธรรมตัวหนึ่งเท่านั้นเอง นะทำหน้าที่ของจิตคือทำหน้าที่รู้อารมณ์ ร่างกายก็ทำหน้าที่ของกายเห็นไหม เวทนาสุขทุกข์นะก็ทำหน้าที่ของเวทนาสังขารก็ทำหน้าที่ปรุงไป ปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วอะไรก็ปรุงสารพัดจะปรุงนะ เนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวนะมันทำงานของมันได้เอง แล้วมันก็ทำหน้าที่ของมันเองแต่ละตัวเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตัวเอง นะ เนี่ยพอเราตามรู้ตามดูเรื่อยๆนะเราจะเห็นนะจริงๆแล้ว ร่างกายไม่ใช่ตัวเรา เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ไม่ใช่เราสัญญาความจำได้หมายรู้ไม่ใช่เรา สังขารความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วไม่ใช่เรา สุดท้ายจิตก็ไม่ใช่เรา เวลาที่เราภาวนานะ คนส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราอันนี้เห็นง่าย พระพุทธเจ้าบอกว่าปุถุชนที่ไม่ได้สดับ ปุถุชนที่ไม่ได้สดับคือคนซึ่งไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะ อย่างคนนอกศาสนานะ เขาก็สามารถเห็นได้นะว่าร่างกายไม่ใช่เรา เพราะมันเห็นนะคนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตายเราเองอีกวันนึงก็ตายอะไรเงี้ย มันเห็นได้ว่าร่างกายไม่ใช่เรา แต่มีแต่ อริยสงฆ์นะที่จะเห็นว่าจิตนี้ก็ไม่ใช่เรา นะมีแต่ในธรรมวินัยของท่านนะถึงจะเห็นว่าจิตไม่ใช่เรา
ไตรลักษณ์คือความจริง ดูรูปธรรมนามธรรมเรื่อยๆจนมันเห็นไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คือความจริงรูปธรรมนามธรรมเป็นของจริง ส่วนเรื่องราวที่คิดเป็นบัญญัติไม่ใช่ของจริง เราดูของจริงคือดูรูปธรรมดูนามธรรม แต่ต้องดูจนเห็นความจริงคือไตรลักษณ์ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องการเห็นจริงๆ คือไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรม พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2564